นี่คือเทวรูปในศาลหลักเมืองเก่าของเมืองเพชรบุรีที่หลายท่านอาจไม่เคยรู้ ผมได้ขับรถไปตามรอยสถานที่แห่งนี้ซึ่งจะอยู่ภายในซอยเล็กๆท่านสามารถหาพิกัดได้บน Google Map ส่วนสถานที่จอดรถให้จอดไว้ด้านหน้าศาลได้เลยครับ อาคารหลังเดิมสันนิษฐานว่าจะสร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาและได้รับการบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นอาคารก่ออิฐทรงไทยแต่มีลักษณะตกแต่งบางอย่างแบบศาลเจ้าจีนทราบมาว่ามีการบูรณะจากคนไทยเชื้อสายจีนในช่วงหลังภายในประดิษฐานเทวรูปปูนปั้นลงรักปิดทองทรงเครื่องราชาภรณ์ศิลปะแบบอยุธยา เมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เสด็จตรวจโบราณสถานที่เพชรบุรีได้โปรดเกล้าให้ช่างของราชบัณฑิตยสภาซ่อมแซมองค์เทวรูปองค์นี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สถานที่แห่งนี้เป็นศาลหลักเมืองเก่าแก่ของเมืองเพชรบุรีที่อาจถูกหลงลืมไปซึ่งมีความเก่าแก่ถึงสมัยอยุธยาที่ผมอยากให้ทุกท่านได้แวะไปสักการะสักครั้งครับ